Now your destination is on the left.
เริ่มไป
ตอนนี้เรามาถึง Blenheim แล้ว ก็แวะหน่อยนี่เป็นครั้งที่2แล้วเนี่ยนะ Wairau Lagoons Walk เขาบอกว่า3 ชั่วโมงแต่ไม่ถึงเราเคยเดินแล้วมันเป็นทางเรียบๆอากาศสดใส ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงแล้วกันเดี๋ยวลองดูว่าจะออกมากี่โมง หูสะพานนี้สวยหูอากาศแบบดีอะ ไม่มันเป็นทางไปแล้วกลับหรือเปล่าจำไม่ได้แล้ววันนั้นโอ้3 ปีแล้วอะ จุดนี้ก็ต้องไปเดินทางใกล้นะคะ จะมา เดินไกลๆไม่ได้นะคะเราต้องเดิน ไกลค่ะ มา ตอนนี้เราอยู่ที่ Blenheim
อืม
ตอนเรามา Blenheim ครั้งแรกเนี่ย เราก็มาทำ มันไล่องุ่นหรือสวนองุ่น <laughs> ไม่รู้สักอย่างหนึ่งอะนะ
เออ สักอย่าง เออ
ด้วยความที่ว่าจับพลัดจับผลู แล้วจำไม่ได้แล้วด้วย <laughs> ว่ารู้จักใครว่าใครชวนมาแล้วก็มาทีนี้เราก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าถ้าอยากจะมาเนี่ยทำยังไง
ว่าใครชวน เออ
แล้วก็มันยากไหม ประเด็นแรกถ้าอยากจะมาเหมือนแบบไม่ได้อยู่ที่นี่ มันก็จะมีวีซ่าแบบทำงานเป็น seasonal working แต่ไม่แน่ใจว่าชื่อเต็มๆหรือชื่อนี้แหละจำได้เดี๋ยวเราจะส่งเราเขียนไว้ข้างล่าง ก็คือมันจะมาทุก6 เดือน ไม่ใช่6 เดือนเดี๋ยวเราอยู่ได้6 เดือนใช่ไหมแล้วเราก็ต้องออกจากประเทศนี้ไป แล้วเราก็กลับมาใหม่มากลับมาได้ ประมาณ ไม่แน่ใจนะว่ากี่ปี2 ปีนะ Google ดูทุกอย่าง แล้วก็ ความยากคือเราอะมาน่าจะ1 2มันจะมี2ฤดู ครั้งแรกอะ เรามารู้สึกฤดูร้อนร้อนมากแบบร้อนแบบร้อนสุดๆแบบไหม้เลยผิวเราไหม้เลยเนื่องจากที่แบบด้วยความที่ว่า เราไม่เคยทำ อุ๊ยตรงนี้สวยมาก ขอแผนสักครู่ ความสวยของเราไม่เหมือนกัน เราสวยทุกที่ อ่ะ พอ เรามาโดยที่ไม่รู้ใช่ป่ะเราแบบผิวเราก็ไหม้วันแรกเลย แล้วก็ รู้สึกว่ามันแบบร้อนมากเลยก็เราเริ่มปรับตัวได้ คือถ้านับว่าไม่ร้อนอ่ะ มันก็เป็นงานที่ไม่ยากเพราะงานแรกเราได้คือเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นต้นอ่อนอ่ะเราก็แค่ เหมือน มัดต้นอ่อนให้มันขึ้นตามทิศทางของเขา หรือว่าตัดแต่งอะไรเงี้ย จำไม่ได้เท่าไหร่ <laughs> ความจำดีมากแล้วก็ มาพูดถึงฤดูหนาวฤดูหนาวก็จะเป็นงานแบบ ที่ทรหดที่สุดอะแต่ว่าเป็นฤดูที่ได้ตังค์เยอะที่สุดคนที่แบบที่เขาโฆษณาว่าเฮ้ยมาแล้วรวยมาแล้วรวยเนี่ยก็คือนี่แหละช่วงนี้แหละแต่คือเป็นช่วงที่ทรมานที่สุดหนาวมากๆคือเราเดินกับพื้นใช่ป่ะพื้นบางทีมันเป็นน้ำอะเป็นแบบเป็นน้ำแข็งเลยนะ ตอนเช้า แล้วผู้ชายเนี่ยก็จะเป็น pruning ของผู้หญิงเป็น wrapping ส่วนเราเนี่ยเป็นงานผู้หญิง มันก็ คือมันได้ตังค์เยอะจริงแต่ถ้าเราไม่ผ่านเกณฑ์ของเขาอะเขาก็แบบปิ้วเลยนะเราก็โดนไล่ออกนะแล้วก็ตรงๆว่าเราก็ถูกปิ้วเหมือนกัน <laughs> ไม่ทันแล้วก็คือไปกัน3 คนปิ้วหมดเลยเยอะแยะ นะก็คือ กลับบ้าน <laughs> จบไป แล้วก็ทีนี้มาถึง อีกช่วงหนึ่งคือช่วงรอบที่3ที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนไทยจะเรียกกันเองนะคือช่วง ตัดลูกเน่า แต่ถ้าไม่มีตัดลูกเน่าก็ไม่ได้ตัดถูกไหม แต่ว่ามันแล้วแต่ฤดูว่าบางทีมันมีฝนเยอะหรือว่า บริษัทไวน์เขาต้องการ องุ่นให้เขามีน้ำตาลกี่เปอร์เซ็นต์นะอันนี้มันจะลงลึกมากเลยว่า บริษัทไวน์เนี่ยยังไง คือมาทำอะไรกับไร่องุ่นนะทำไงเนี่ย อย่างประมาณนั้น นี่แหละแล้วก็มีลูกเก็บตัดเราก็ไม่ตัดลูกเน่าคือเป็นงานที่ง่ายมากง่ายที่สุดเลยแต่ได้เป็นชั่วโมงแต่คือมันง่ายมากแล้วก็ตัดลูกเน่าทิ้งปุ๊บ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  ถูกไหมง่ายไหม
ก็ง่ายอะแต่ตัดผิดก็ผิดนะ ตัดผิดก็โดนบ่นนะ
โอ้ใช่ใช่ใช่โดยเฉพาะแบบบางทีมันจะมีแบบส่วนที่แบบ องุ่นของเขาแบบดูแลอย่างดีเลยเขาแบบเจ้าของเขาจะยืน
เจ้าของเขามายืนดูด้วย
ใช่ใช่แล้วก็เขาก็จะ complain ว่านั่นมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่นะ
ตัดเน่าตัดเน่าคือตัดทิ้งแต่เน่าๆจริงๆ
นั่นไม่เน่า ใช่แล้วหน้าคือซีเรียสมากเพราะว่าแบบ ทุกลูกคือเงินของเขา
มันคือสุดท้ายแล้วเนาะ
แล้วถามว่าคือมันเหนื่อยไหมอะสรุปแล้วมันเหนื่อยไหม
แบบว่า ร้อน
<laughs> เออ
ร้อนมากเดินไกลมาก
ใช่มันก็หู
งานไม่หนักหรอก
แถวนึงมันก็เราก็เดินไปนะเดิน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 ไป
ตื่นเช้า
ใช่
ทำถึงตอนเย็นก็คือหมดแรง
เออแล้วมันจะมีช่วงพักเราก็ต้องคอยฟังนะคือถ้าไม่ได้ฟังแล้วเราอยู่มาพักก็โดนมันโดนดุนะ แบบเขาก็เรียกว่าเราสโมกก็เงี้ยอ่ะเราได้กินข้าวแล้ว
แล้วก็ ต้องทำให้ไวด้วย
เออต้องทำให้ไวแต่คือเราเขาจ่ายชั่วโมงจริงแต่ว่าคือไม่ได้แบบ slow ไปเรื่อยแต่ติ๊ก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 ไม่ได้นะคะ
กดดันนิดหน่อยถ้าทำกับคนที่เขาเก่งอยู่แล้วอะ
อืมใช่ใช่ใช่
เพราะเขาจะเร็วมากแล้วเขาก็จะเหมือนว่า เราจะดูช้ามาก
อืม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  ถึงแล้วเห็นซากเรือแล้ว
ยังมองไม่เห็นเลยตรงนี้จากในกล้อง
ไม่เห็นหรอก
เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆกันอีกหน่อย ถึงว้าว
เดินเสร็จแล้วสรุปว่า เดินไปทั้งหมด2 ชั่วโมง นิดเดียว2 ชั่วโมง 10 นาทีอะ โอเคเดินง่ายมากถ้าใครอยากจะ แวะพักเดินระหว่างที่ข้ามเกาะโอเคดีเลย แล้วเจอกันคลิปหน้า